มาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะมาวาดรูปแมวนะคะ แต่เราลองมาวาดกันเลยนะคะเพื่อนๆใช้ comic แล้วกันนะ แมวของเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะเพื่อน ก็ใช้แอปเดิมค่ะ แอป Procreate เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลอง test ดูก่อน วันนี้หนูจะมาวาดตามรูปนี้นะคะ นี่ รูปแมว เอาง่ายๆเขาเรียกว่าดาบนั่นแหละ <laughs> เรามาฝึกวาดกันเลย อย่างแรกเราก็ต้องทำให้ตัวนี้เขาจางก่อนนะคะ โอเค แล้วเราก็วาดตามน้องแมวเลยนะคะ หนูก็ใช้เส้นเป็นเส้น monoline นะ โอเค อุ้ย โอเค ไป What อย่ากลับกันสิ แมวแก้มป่อง แมวแก้มป่องนะคะเพื่อนๆ โอเค ตา ตา ปาก ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอเค เพิ่มก่อนอันนึง แล้วก็วาดตามหมวก โอเค ตามนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโบ วาดโบ มานี้นะคะเพื่อน แล้วก็ปิดดูสิ นี่เหมือนมาก <laughs> เหมือนมาก เหมือนมาก มาเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยนะเพื่อนๆนะ การระบายสีของเราในครั้งนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ โอเค มาระบายหู โอเค โอเค ต่อไปก็บวก layer ขึ้นมาอีก แล้วก็เริ่มวาดตามน้องแมว เอาง่ายๆคือลงสีตัวน้องแมว โอเค โอเคจ้า ได้แล้วจ้ะทุกคน นี่เราก็ได้น้องแมวมาแล้ว อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ โอเค วางไว้อย่างนี้ ไม่รู้จะขอบคุณ ประมาณนี้นะครับเพื่อน แล้วเราก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออก ลบไปเลย ปึ๊บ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  ลบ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  ส่วนเกินเยอะจัง ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอ้ my god น่ารัก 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 ต้องแก้มด้วย เงียบ ลบไม่ได้ ต้องลบตรงนี้ เงียบ ลบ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  โอเคมา โอเค ระบายสีตาเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ รูปนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพื่อนๆ บวกมาอีก layer หนึ่ง น่าจะเป็น layer สุดท้ายนะ วัด มือเปื้อน โอเค ระบายตรงแก้มน้อง เยอะไป เยอะไป โอ้ ประมาณนี้นะเพื่อนช่างง่ายได้จริงๆเลย โอเค สี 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 สีพื้นหลังตอนนี้ต้องเป็นสีชมพูเหรอ เดี๋ยวขอ ก็ระบายลงไปสิ เอ้า วัด เฮ้ กดผิด โอเค แล้วก็บวกอีกอันนึง โอเค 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 กลับไปก่อนนะคะ ดูเริ่ม โอเค แค่นี้นะคะ ง่ายๆนะ ง่ายดายและซะเหลือเกินนะ แล้วก็มาเปลี่ยนให้มันอันนี้หน่อย โอเค เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแมวน้อยของเรา โอเคมา ไหนมาดูกันสิมันเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการวาดของเราทั้งหมด โอเค สุดยอดมากเลยเพื่อนๆ ไหนดูสิ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Kawisara Station ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขียนลายเส้นก่อน PREAW เย้